แต่ว่าน้อยคนที่จะทำได้แบบผมด้วย
จริง
อยู่บ้านทั้งวันอะ
อืม
เป็นมาเกือบ10 ปีแล้วคือถ้าจะไปไหนก็ออกจากไปต่างประเทศเลยนึกออกปะคือผมคิดแค่เนี้ย กูจะไม่ออกจากบ้านเกิน1 กิโลเมตร ก็นี่คือกฎของฉัน ใครจะใครมาไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนกูไม่ถ้าเกิดบอกว่าเกิน1 กิโลเมตรคือไม่ไปแล้วน้อยมากที่จะออกจากบ้านเกินจะออกจากบ้านของผมนะถ้าเกิดเกินออกจากบ้านเกิน1 กิโลเมตรต้องมีกฎอันเดียว คือผมต้องอยากออกเอง ผมต้องมีความสุขในการออก และนี่คือสิ่งที่ผมจะสอนคุณ คุณไม่ต้องทำอะไรที่ตัวเองไม่มีความสุข คุณเป็นผู้ครองโลกของคุณเอง ถ้ากูไม่อยากทำกูไม่ทำ แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รวยนะ คุณสามารถโฟกัส power ของคุณเองแล้วคุณสามารถเป็นคนที่มีอิทธิพลมี impact ต่อสังคมแล้วรวยด้วย แล้วมีความสุขด้วย ผมใช้ทุกเกณฑ์ของผมแม่งชัดเจนมากเลยว่า ถ้ากูไม่อยากทำกูจะไม่ทำ แต่ผมจะมาบอกทางที่ใช่สำหรับคุณให้กับคุณ ว่าคุณจะมีเกณฑ์เข้าใจคุณจะมีเกณฑ์ว่า ตรงไหนที่เวลาฉัน say no ฉันไม่ต้องรู้สึกผิดเลยเพราะมันเป็นขอบเขตของฉัน เข้าใจปะเพราะมันเป็นขอบเขตคุณนี่แหละไอ้พวกประเภทที่ว่าทำโดยแบบแม่งฝืนใจทำโดยที่แบบว่าไม่อยากทำก็ทำไอ้นั่นแหละพลังน้อยมากเลยในชีวิต ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จ ทำแล้วมันก็ ถ้ามึงทำด้วยไม่ทำด้วยร้อยหัวใจ100%ของหัวใจมึงทำไปทำไม เข้าใจปะ อย่างสมมติว่าถ้าผมงานศพของผมอะถ้าผมเกิด วันหนึ่งอะวันหนึ่งก็ต้องตายใช่ไหม ถ้างานศพของผมไม่เต็มใจมาก็ไม่ต้องมา ถ้าเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมานะ หรือว่างานแต่งงานก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้อยากให้ใครมาถ้าเขาไม่เต็มใจมาจริงป่ะใจเขามาทำไมอ่ะ มันต้องเอาคนที่จะอยากมาเท่านั้นอ่ะเหมือนกันงานปาร์ตี้งานอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณจะ อะไรก็ตามเหมือน สัมมนาของผมก็ตามเหมือนสัมมนาหรือว่า คนที่มาคืออยากมาทุกคน คืออยากกระดี้กระด้าอยากมาเจอทุกคน ไม่มีนะแบบประเภทที่ว่า อาจารย์แม่ง วันนี้แม่งอาจารย์มาอีกละกูไม่อยากไปเลยแต่ต้องไปว่ะเกรงใจอาจารย์ มีปะไม่มี
ไม่มี
คนอยากมานี่แม่งใช้ตังค์แพงมาทุกคนยังไม่เข้าเลยเข้าใจเปล่า
มีแต่ดิ้นรนจะมา
ใช่มีแต่ดิ้นรนจะมา
แย่งบัตรกันแบบต้องปิด
จริงๆถ้าคุณทำตามที่ผมสอนนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นคนแบบนั้น คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก power ไม่รู้จักอำนาจของตัวเองไม่รู้จัก โฟกัส power ของเขา เวลาคุณโฟกัส power ของคุณไม่ถูกที่คุณไปยิงมั่วไปหมดอ่ะ ท้ายวันแม่งไม่เห็นผลอะไรเลย แต่คุณทำไมคุณเหนื่อยอย่างนี้ คุณเคยทำเป็นแบบนั้นหรือเปล่า วันๆแม่งยิงมั่วหมดเลยโอ๊ยกู please คนโน้นกู please คนนี้กูแบบอะไรอะ ไปทำให้คนโน้นมีความสุขไปทำให้คนนี้มีความสุขไปทำให้คนโน้นมีความสุขแต่รู้สึกแม่งกูไม่มีผลงานอะไรเลยแล้วทำไมกูเพลียอย่างนี้วะแต่ละวันทำไมกูเหนื่อยอย่างนี้แต่กูไม่เหมือนกับชีวิตไม่ก้าวหน้าอะไรเลยเหมือนกูไม่ได้ทำอะไรที่มีความหมายเลยคุณเคยมีอารมณ์แบบนี้ปะ คุณไปผิดทางแล้ว คุณจะต้องโฟกัส power ของคุณเอง แล้วใช้มันทุกหมัดนี้มันต้องใช่เข้าใจปะ ผมเรียนเรื่องนี้แบบนี้มาตั้งแต่ตอนเป็น conductor แล้ว เพราะผมคุณฟังอีดี conductor เป็น conductor ระดับโลกนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเว้ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยเพราะ conductor นี่มันเน้นที่สมองมันเน้นที่พลังสมองเป็นส่วนใหญ่ แล้ว ผมจะต้องรู้อาจารย์ผมจะสอนอะ เวลาผมแข่งอะไรเงี้ยผมจะต้องรู้วิธีการโฟกัส power ตัวเอง ว่าผมจะส่ง power ไปที่ไหนที่จะเปลี่ยนเสียงทั้งวง และจะต้องไม่ใช้ power เกินที่มันจำเป็น เข้าใจป่ะเดี๋ยวพูดอีกทีนะ คุณต้องไม่ใช้ power หรือพลังเกินที่จำเป็น ไม่งั้นเนี่ย คุณจะเหนื่อยโดยไม่จำเป็น เวลาคุณแบบ วันตอนเช้านี่แม่งไม่รู้จักเรียงคุณเราไม่เรียงความสำคัญของบางอย่างเนี่ยคุณจะไปทำเรื่องที่ไม่ใช่ ขนาดพวกลูกศิษย์พรีเมียมของผมอยู่ใกล้ตัวเนี่ย ผมยังต้องเตือนเขาเสมอเลย บางคนก็ยังทำสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ ผมก็จะถามแบบแรงๆอันนี้จำเป็นแล้วเหรอ อันนี้จำเป็นแล้วเหรอเปลี่ยนบางคนก็ยังไม่เปลี่ยนนะบางคนก็แบบโอเค บางทีเราก็ต้องล้างมือโอเคไม่เป็นไรล้างมือ แต่ก่อนผมกับแต่ก่อนเนี่ยผมก็เคยถูกสอนแรงๆเหมือนกันตอนพี่มี mentor ตอนผมอายุน้อยๆอ่ะ20 กว่าอย่างเงี้ยผมก็มี mentor ที่เป็น conductor ชาวฟินแลนด์ แล้วเขาก็สอนผมแบบแรงๆเหมือนกันจนเขาบางทีเราก็ดื้อไงบางทีเราก็ดื้อเราก็นึกว่าเรารู้แล้วเราก็นึกว่าเราเก่งแล้วแล้วก็บางทีก็โดนสอนแบบแรงๆก็เจ็บตัวเจ็บใจมาพอสมควรแต่ว่าตอนนี้เรียนรู้แล้วเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วบางทีตอนนี้ก็สอนลูกศิษย์ตัวเองเหมือนกันแล้วก็บางทีก็ใช้คำแรงๆเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเรารู้ไอ้สิ่งที่เขาแม่งทำมันไม่จำเป็นมันไม่ใช่คุณจะเปลืองพลังโดยใช่เหตุและเราหลายคนก็เหมือนกันผมเขียนสรุปไว้ในนี้ เคยเขียนสรุปไว้ในนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวอ่านคร่าวๆให้ฟังในหนังสือใน Best Year Ever วันนี้มาทำ อันเนี้ยจะคุณรู้ไหมว่ามันเป็นส่วนที่สี่นี่มันเป็นหนังสือคู่มือนะ ในคอร์ส Best Year Ever คอร์สนี่แม่งโคตรดีอ่ะ นี่นะ
ขนาดนี้
คุณรู้ไหมว่านี่ session 4นะเว้ย แต่คนให้ค่ากับมันน้อยที่สุดแต่จริงๆแม่งคนมีพลังที่สุดเลยผมชอ
ใช่มาก
บไอ้ session 4มากที่สุดเลยเพราะพอดีมันเป็น session สุดท้าย
หาย
มันเป็น session สุดท้ายไงเพราะเรามันคุยหลังจากเรื่องเงินเรื่อง goal เรื่องเป้าหมายไงแล้วก็มาคุยเรื่องของการประหยัดเวลาแล้วใช้เวลาแบบโฟกัสคือ ใช้เวลาน้อยมากแต่แม่งเหมือนต่อยแรงอ่ะเหมือนต่อยหมัดหนักมากเลยทุกอย่างที่กูทำแม่งมีผลงานนะเข้าใจว่าหมายความว่าเช่นผมทำคลิปวิดีโอคลิปเดียว แต่แม่งกระจายไปทั่วคนแม่งดูเป็นล้านคนวิ่งดูหลายล้านแล้วคลิปนั้นมันขายด้วยแล้วคนช่วยแชร์ด้วยคือคลิปนั้นมีคอนเทนต์ดีๆด้วยคนก็ช่วยกันแชร์กันหน่ำปรากฏว่าคนแชร์สิ่งที่กูกำลังขายของอ่ะเข้าใจป่ะแล้วคนก็ซื้อกระหน่ำนั่นแหละคือนั่นคือคลิปเดียว5
อืม
นาทีคลิปทำ5 นาที แต่แม่งเหมือนต่อยหนักมากเลยเข้าใจป่ะใช้เวลาทำ5 นาทีแต่เงินไหลเข้าหลายสิบล้าน กับบางคนแม่งคุณคิดดู หลายสิบล้านบางคนนี่แม่งวิ่งวุ่นทั้งชีวิตอ่ะ ยังไม่ได้เลยอ่ะ คุณเก็ตหรือเปล่าข้อแตกต่างบางคนวิ่งวุ่นทั้งชีวิตเรียนอะไรก็ที่ไม่จำเป็นต้องเรียนเรียนแม่ง4 ปีที่ไม่มีผลต่อชีวิตแล้วก็ไปนั่งทำงานที่ตัวเองไม่ชอบ
อืม
ที่ขาดพลังแล้วก็ มาชี้หน้าคนแบบผมบอกมึงนี่ติด <laughs> ใช่ไหมมาชี้หน้าคนแบบเราบอกติดอะไรเงี้ยก็จะมึงต้องทำงานหนักๆดิหน้าเหนื่อยๆเดี๋ยวมึงถึงจะไม่ใช่ติดมึงจะต้อง8 โมง
คนที่ไม่ทำงานหนักโดนตราหน้าว่าแบบติด
เออ
แบบว่าขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ใช่ใช่
ไม่ดีอะไรแบบนี้
ใช่ ผมจะสอนพวกคุณเนี่ยให้ต่อยหนักคุณต้องเป็นคนต่อยหนักทุกหมัดที่ปล่อยไปแม่งต้องได้ผลปั้ง คู่แข่งขันคู่ต่อสู้แม่งคู่ต่อสู้นี่ไม่ได้หมายถึง มนุษย์นะเว้ยหมายถึง ผลงานคู่ต่อสู้นี่มันจะต้องแบบ เหมือนโดนอะไรหนักๆเข้าไปหนึ่งอันเข้าไปนอนลงไปนอนเลย มันคือ
เนาะ
ผมสอนทุกคนให้โฟกัส มากที่สุดแต่ใช้แรงน้อยที่สุดแต่ได้แรง ปั้ง กระจาย แล้วก็เงินหลั่งไหลเข้ามา หลายสิบล้านมีคลิปหนึ่งกับผมทำเงินให้ผมมัน20 ล้านคลิปเดียว คลิปที่บอกว่า3อย่าเริ่มธุรกิจเด็ดขาด
ถ้าไม่รู้
ถ้าไม่รู้3สิ่งนี้
ที่เริ่มต้นด้วย stop
ใช่
อ่า
แล้วหน้าก็ไม่ได้หล่อมากนะตรงนั้นนะหน้า
รอแล้ว
หล่อแล้วเหรอ 2 ปีแล้วนะภาพทริปนั้นน่ะ
รอแล้วค่ะ รอแล้ว
เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนี่นะสิ่งที่คุณต้องตัดในชีวิตนะจำไว้ อย่างแรกเลยขอโฟกัสไปที่การตัด โอเคป่ะ ผมบอกได้เลยนะพวกคุณคนส่วนใหญ่แม่งทำเรื่องที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องทำแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรตัดคือสิ่งที่ตัวเองรัก โอเคป่ะเวลาคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยแนะนำทำอย่างนี้ จำไว้อะไรที่กูชอบ ตึ้งตึ้งตึ้งกูชอบ เสร็จแล้วที่เหลือนะ ให้เข้าข่าย3อันนี้ให้หมดเลย ให้เข้าข่าย3อันนี้หมดเลย เดี๋ยวจะมาสอน นี่ดูนี่ เข้าข่ายถ้าอะไรที่ไม่ชอบต้องทำแบบนี้ให้หมด ไม่ตัดออกต้องตัดออกหรือไม่ก็มอบหมาย หรือเอาซอสมอบหมายหรือไม่ก็เอาซอสไปให้คนอื่นทำ หรือไม่ก็ทำให้มันอัตโนมัติ เข้าใจปะ อะไรที่ผมชอบ ผมชอบ มาเจอเพื่อน ผมชอบมาไลฟ์แบบเนี้ยไม่เจอเพื่อนแบบเนี้ยคือเพื่อนของผมเป็น 1,200 คนเนี่ยพวกคุณเป็นเพื่อนผมหมดเลยผมชอบมาสอนแล้วมัน happy มันมีความสุขนี่คือสิ่งที่ผมชอบเพราะนั้นผมเก็บไว้อันนี้เก็บไว้อันนี้ไม่ใช่งานอันนี้ไม่ได้เรียกว่างานอันนี้มันต้องตัด แต่มันเสือกเป็นอะไรที่แม่งสำคัญมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเวลาคุณออกแบบอาณาจักรโลกของคุณเองอาณาจักรธุรกิจของคุณเอง จำไว้เลยคุณสร้างอาณาจักรธุรกิจได้ จากบ้านตัวเองมันมหัศจรรย์มากเลยนะผมอยากจะบอกว่าคุณอย่าคิดว่าคุณ work from home แล้วคุณจะเปลี่ยนโลกไม่ได้แล้วคุณจะอย่าคิดว่าคุณ work from home แล้วคุณจะเป็น ผู้นำคนไม่ได้อย่าคิดว่าคุณ work from home แล้วคุณจะแบบ แม่ง impact ต่อยแรงไม่ได้คุณยิ่งต่อยแรงถ้าคุณรู้จักว่า อะไรวะที่คุณต้องเดินทางคุณไม่เอาหมดเลย อ่านคร่าวๆนะเนื้อหาของสิ่งที่ผมเคยอยากจะสอนที่คุณอยากจะให้ผมสอนหรือเปล่าเนี่ยอยากจะให้ผม
มีคนพิมพ์มาแล้วค่ะอยากให้สอนค่ะเมื่อกี้เห็นแวบ
นี่39ข้อนะเว้ย39ข้อที่แบบไม่อยากสอนแต่ไม่ได้สอนนะ4 ปีที่แล้วเนี่ย ใครอยากจะให้ผมเปิดคอร์สนี้บอกมาเลยเดี๋ยววันนี้จะให้ราคาย่อมเยา
อ่ะส่งหัวใจมาส่งหัวใจมา
ๆใครอยากได้มาได้เลย
ใครอยากให้ผมเปิดคอร์สอันเนี้ยจะให้ราคาย่อมเยาเลยสอนแล้วแบบส่วนหนึ่งบริจาคการกุศลเลยโอเคเปล่า
ข้อละล้านนี่เป็นไปได้ไหมคะ
อะไรนะ
ข้อละล้าน39ข้อ39ล้าน
อุ้ย
เออจิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ
อ๋อ
และความสุขเพิ่มพูนด้วยข้อสำคัญความสุขเพิ่มพูนข้อ10สร้าง
จิ๊บ
preview ของหนังที่คุณอยากดูเองถ้าไม่อยากดูเปลี่ยนใหม่ เฮ้ยสร้างหนังที่คุณเป็นพระเอกคุณต้องเป็นพระเอกนางเอกในหนังเรื่องนั้นคุณอย่าไปเป็นตัวประกอบข้อ12นี่คือเนื้อหานะเว้ยเนื้อหาสุดยอดไหมเร้าใจไหม
เราใจ
เร้าใจไหม
เราใจ
ฉันจะทำสิ่งที่ตัวเองรักใครจะทำไมถ้าไม่หนักหัวใครโอ้ยแรง
นี่
แรง
เฮ้ย
แรงแรงติดอีกก็ติดอีกป่ะติดอีกป่ะ ก็คุณติดอาจ
โลกส่วนตัวสูง
จะติดแหละโลกส่วนตัวสูง
ใช่มีคนเคยถูกว่าแบบนี้โลกส่วนตัวสูง
โอเคข้อ13วิธีเป็นอิสระในโลกที่พยายามจะเอาอิสรภาพจากเราไป ว้าวนี่เจ๋งมากเลย14เรื่องต่อไปนี้เป็นสิทธิ์ของคุณทุกอย่างอย่างชอบธรรมไม่ผิดไม่ผิดการที่คุณเนี่ยไม่เชื่อฟังพ่อแม่ในบางเรื่องไม่ผิดเพราะพ่อแม่ไม่ใช่รู้ทุกเรื่องโอเคเปล่าไม่ผิดไม่ได้ไม่เรียกว่าไม่กตัญญูนี่เป็นตัวอย่างโอ้มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
จริง
คนส่วนใหญ่สอนได้แค่ productivity สอนได้แค่ว่าอ้าวทำงานเอา5ข้อที่จะทำงานได้มีอย่างมีประสิทธิภาพใน อะไรอยาก work from home เฮ้ยเด็กๆ baby กูทำมา10 ปีแล้วเด็กๆ10 ปีกูทำมา10 ปีคืออะไร กูต้องได้ตังค์ด้วย ได้ตังค์แบบเยอะด้วย แล้วกูต้องได้อิทธิพลด้วย ไม่ใช่เอาแค่ตังค์กูจะต้องแบบมีอิทธิพลแบบในทางดี ฉันจะต้องเปลี่ยนโลกประเทศนี้ด้วย แล้วกูต้องมีความสุขด้วย กูไม่เอาสิ่งที่ไม่มีความสุข กูไม่เดินทางที่กูไม่อยากเดิน กูไม่อยากเจอใครที่กูไม่อยากเจอ เข้าใจป่ะข้อนี้สำคัญเลย คุณเป็นป่ะ คุณไม่อยากเจอ บางคนที่ไม่อยากเจอยังต้องไปเจออีก แต่ถ้าคุณมีข้อเขตขอบเขตของคุณ แล้วอย่าไปคิดว่า ถ้าฉันไม่เจอคนนี้ฉันรวยไม่ได้ ไม่ต้องแคร์มีคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะเข้าใจปะ